สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาเห็นขิมแบบนี้นะฮะแน่นอนครับตอนนี้ครูเต้ยพร้อมจะทำงานแล้วนะฮะก็นี่คือตัวแรกที่จะลงสีแมกนีเซียม ดำทั้งตัว ตัวนี้เปิดโปรเจกต์ให้แล้วว่าเป็นแบบไหนแต่ไม่บอกว่าเป็นของใครก็แล้วกันเซอร์ไพรส์ซึ่งทุกคนก็รู้จักเขาแหละแต่แบบฮะ ทำแมกนีเซียมสีดำทั้งตัวเลยเหรอเป็นตัวแรกนะครับที่เราลง11 หย่องแล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วไม้แอชเป็นไม้เกรดใหม่หมดเลย หน้าเนียนยองเตรียมพร้อมพ่นนะครับหย่องข้าง เก็บงานเก็บอะไรเรียบร้อยเพื่อให้สีเรียบสนิทนะครับ เราลงแมกนีเซียมเนี่ย แน่นอนเราจะทิ้งลายไม้ไปเลย ซึ่งตัวที่แล้วของเจ้าของเนี่ยนะฮะ ลายไม้สวยมากเสียงดีมากแล้วก็ทุกคนว้าวมากตัวนี้ เราจะเห็นแบบเป็นดำเท่ๆนะครับก็ไว้ติดตามกันตอนนี้แน่นอนครับเห็นผมทำขิมก็แสดงว่าบ้านกลับมาทำงานได้แล้วนะครับทั้งเรื่องไลฟ์เรื่องการสอนกันทำงานทุกอย่างได้ปกติแล้วยังไงก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันวันนี้ครูเต้ยขอตัวไป ลุยงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ